สวัสดีครับท่านประธานศูนย์ท่านผู้อำนวยการสถานศึกษาท่านผู้รักษาการในตำแหน่งคุณครูและบุคลากรทุกคนครับ วันนี้เปิดภาคเรียน วันแรกนะครับอยากสื่อสารไปยังทุกท่านนะครับเพื่อว่า เราจะได้จัดการเรียนการสอนไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ทางกระทรวงศึกษาธิการ ได้เล็งเห็นถึงความปลอดภัยเป็นสำคัญนะครับเรื่องของความปลอดภัยและเรื่องของความสุข ก็ฝากทุกท่านนะครับได้สนใจแล้วก็ใส่ใจในเรื่องนี้ ความปลอดภัย ดูแลในเรื่องของอาคารสถานที่ดูแลในเรื่องของ งานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยแม้แต่โต๊ะเก้าอี้เด็กๆนะครับในช่วงที่ผ่านมาได้มีการออกไปเยี่ยม เตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนก็จะเห็นอยู่บางสิ่งบางอย่างที่จะอาจจะทำให้เด็กของเราไม่มีความสุขอย่างเช่น เก้าอี้โต๊ะเก้าอี้ที่มันไม่เหมาะสมกับ สรีระของเด็กบางทีเด็กตัวเล็กแต่โต๊ะตัวสูงเวลาเขานั่งเขาอาจจะไม่มีความสบายสะดวกสบายในเรื่องของ การนั่งก็ฝากพวกเราดูเรื่องของความสุขด้วยนะครับนอกจากความสุขของเด็กๆความสุขของคุณครูก็ฝากท่านผอ.สถานศึกษาได้ใส่ใจเรื่องนี้นะครับ ทางรัฐมนตรีนะครับท่าน พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบนะครับแล้วก็ท่านเลขาธิการกปท.นะครับว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาท่านได้สนใจใส่ใจในเรื่องนี้ค่อนข้างสูงแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาทำให้เราเห็นว่า เรื่องของความปลอดภัยเป็นหัวใจนะครับเรื่องของความสุขเป็นหัวใจ ฝากทุกคนนำสองคำนี้นะครับไปใช้แล้วก็ไปเป็นแนวทางเรื่องการบริหารจัดการ จัดการเรียนการสอนอย่างไร บริหารจัดการอย่างไรให้ครูมีความสุขให้เด็กมีความสุขนะครับแล้วก็ สิ่งสำคัญที่จะไปสู่จุดนั้นได้นะครับโดยเฉพาะเด็กเล็กๆนะครับ ก็ฝากดูในเรื่องของการอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็นคิดเลขเร็วนะครับลายมือสวย บางทีเราจะเขียนเป็นสโลแกนของเราว่าอ่านออกเขียนได้ ลายมือสวยนะอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ครับสำหรับโรงเรียนเล็กๆก็ฝากช่วยกันดูแล้วก็ฝากเรื่องของวินัยความรับผิดชอบนะครับแล้วก็ในเรื่องของประวัติศาสตร์ในเรื่องของ การนำศาสตร์พระราชามาใช้ครับแล้วก็การนำพาตัวเองของเด็กๆคำว่านำพาตัวเองของเด็กคือสามารถที่ตัดสินใจสามารถที่จะรับผิดชอบเกี่ยวกับตัวเองได้แล้วก็นำเพื่อนนำตัวเองได้ดูแลตัวเองได้ สิ่งต่อมาคือในเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ก็ให้พวกเราได้ใส่ใจในคำนี้ครับเป็นข้อห่วงใยที่อยากจะฝากทุกคน Anytime Anywhere เป็นสิ่งหนึ่งที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จของเรากับฝากทุกคนได้ใส่ใจในประเด็นเล็กๆนะครับเพื่อที่เราจะได้ทำเรื่องใหญ่ๆได้ทำจากเรื่องเล็กๆทำจากเรื่องที่เราทำได้ แล้วก็ต่อยอดแล้วนำไปสู่เรื่องใหญ่ๆขอบคุณทุกคนครับขอให้ทุกคนมีความสุขในเรื่องการทำงาน